การทำแผนที่ทางโทนีวิทยาสำรวจหาแร่หรือว่าหาแหล่งน้ำมันตอนนี้ก็เดินมาถึงที่หน้าไซแล้วครับเนี่ยคือลักษณะที่เราต้องการจะนำไปทำแผนเห็นไหมมันจะมีฟองฟ,องฟู่สวัสดีทุกคนนะค,ะนะครับพี่แมนะครับนักศึกษาโทนิศาสตร์ชั้นปีที่4ีนะครับวันนี้พี่จะพาพวกเราทุกคนไปออกภาคสนามกัน มันเป็นความสนุกของชีวิตนักศึกษาเทอร์นีที่อยู่ปีที่3และปีที่4เลยนะที่ได้ออกภาคสนามบ่อยๆเนี่ยอย่างปีที่3เนี่ยบางทีออกยาวเป็นเดือนๆเลยวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนไปดูวันเดวิทนักศึกษาเทอร์นีออกภาคสนามกันนะครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงในมหลาลัยแล้วนะครับนี่ก็อากาศดีมากเลยเหมาะการเดินภาคสนามมากครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศร,รอบๆนะครับเดี๋ยวเร,เราต้องเดินผ่านอาคารเรียนรวมด้วย จริงคาเรียนรวมเนี่ยเป็นที่ที่นักศึกษาเนี่ยจะมารวมตัวกันเยอะมากเลยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจะมานั่งอยู่ตรงแถวอาคารเรียนรวมกันนี่แหละทำกิจกรมารมอะไรกันมากมายมานั่งเล่นกีตาร์รือว่ามานั่งคุยกันเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็เงียบเหงามากเลยนี่ไม่มีใครเลยตอนนี้นเดินตรงเข้าไปข้างหน้านะครับก็จะถึงร้านที่เราจะกินกันแล้วก็มาถึงหน้าร้านอาหารแล้วครับนี่เพื่อนรออยู่่ เจอเพื่อนแล้วครับพี่พีครับเตรียมตัวไปออกภาคสนามกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องกินข้าวกันก่อนเนาะสั่งข้าวที่รานนี้ก่อนเลยแล้วเราก็จะสั่งเป็นข้าวที่เป็นจานแล้วก็ใส่ถุงไปด้วยเพราะเดี๋ยวไปเดินป่าเนี่ยก็ออกมายากก็ใส่ครับล้วการพืชถุงใส่จานครับแล้วก็เอา,าใส่ถุงมาใส่ถุงใช่ใตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ข้าวที่สั่งหมาก็ได้แล้วใส่ถุงมาก่อนไปก็นี่เสร็จครบ ของสาขานะครับนี่เปลี่ยนไปใส่เสื้อช็อปแล้วเดี๋ยวไปออกภาคสนามกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนกันว่าเราจะไปเดินตรงไหนกันนะต้องมาดูแผนที่แล้วก็มาช่วยกันเลือกนะทางไหนจะดีที่สุดแล้วก็วันนี้จะเดินไปที่ไหนบ้างไอตัวแผนที่นี่ครับปกติเราจะแจกให้กลุ่มละหนึ่งอันเนาะคนในกลุ่มก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้ดีนะในการเดินทางเนี่ยเราจะใช้กระบอกแผนที่เพื่อให้แผนที่เนี่ยมันกระทบกระเทอน้อยที่สุดเนาะเพราะแผนที่บางอันเนี่ยมันก็หาซื้อไม่ได้แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลเนาะเพื่อให้สส่่่่งงใใให้้้รรุนนนนนนออออชตไปะกกาาาภมีย เรามีจุดมุ่งหมายสําคัญก็คือการทําแผนที่ทางโทนีวิทยานะเพื่อที่จะเอานําแผนที่นี้ไปใช้ประโยชน์เช่นในการสํารวจหาแร่หรือว่าหาแหล่งน้ํามันการที่เราจะทําแผนที่ขึ้นมาได้เนี่ยเราจะเป็นต้องทราบชนิดของหินก่อนแล้วก็ต้องทราบทิศทางการวางตัวของมันจะรู้ได้ไงว่าหินอันนี้มันเป็นหินอะไรเราก็ต้องเดินเข้าไปในพื้นที่แล้วก็ไปเก็บตัวอย่างหินมาเนาะอันนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่เราจะเดินไปที่ไซอิอ์พักสน,เนะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงก็จะเห็นหินอยู่เต็มเลยเนาะทั้งหินทัง้งต้นไม้นี่ก็เป็นอีกหน่าทํไม มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตการจนบุรีไอซาขธานีสานเนี่ยต้องมาตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะเรามีตัวอย่างจริงให้ศึกษาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยมันเป็นป่าส,ส่วนใหญ่เนาะต้องระวังที่จะพบเจอสัตว์ร้ายด้วยโดยเฉพาะงูกับงูป่องนะครับ<ช>ที่นี่มีเมยอะมากเลยเคยเจอรอยเท้าช้างด้วยครับช้างป่าอันนี้อันตรายมากเลยนะครับถ้าเจอต้องถอยอย่างเดียวเลยในเขตการจนบุรีเนี่ยมีสัตว์ป่านานาพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้ให้ดีส่วนในตอนที่ เราเรียนวิชาสําหรับการออกภาคสนามเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีสมาชิกประมาณ5คนเนาะกลุ่มเราก็มี5คนเช่นเดียวกันโดยทุกกลุ่มนะครับต้องมีผู้ชายอย่างน้อยกลุ่มละคนนะครับเป็นกําลังหลักวราในการออกภาคสนามเนี่ยก็ต้องมีการเก็บตัวอย่างเห็นซึ่งน้ําหนักมันเนี่ยค่อนข้างจะมากเนาะก็ต้องให้เพื่อนผู้ชายเนี่ยช่วยกันยกช่วยกันแบกถ้าให้เพื่อนผู้หญิงอย่างเดียวก็คงไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ก็ตรงนี้เนี่ยทางเริ่มชันมากแล้วยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าไสเนาะตอนนี้ก็เดินมาถึงที่หน้าใส เป็นชันช้นๆอย่างนี้เนาะนี่นคือลักษณะที่เราต้องการจะนําไปทาแผนที่เนาะเ,เดี๋ยวเราเข้าไปวัดไนสเตชันเลยที่จะมาแนะนําอุปกรณ์ก่อนเนาะอันนี้คือ,อค้อนนะครับค้อนทรณีพิทยาอันนี้มันทามาจากเหล็กทั้งอันเลยเวลาไปทุบเนี่ยก็จะคงทนเนาะเข็มทิศเข็มทิศต,ต,ต,ตัวนี้จะใช้วัดทิศทางในการวางตัวของชั้นหินเนาะนี่แฮนด์เลนนะเราเอาไว้ส่องดูลักษณะของเนื้อหินโดยละเอียดเนาะเพื่อที่จะจําแนกได้ว่าหินนั้นมันคือหินอะไรและอย่างสุดท้ายอันนี้กดไฮโดรโคลลิกครับอัตราส่วนหนึ่งหนึ่งต่อสิบใช่ดสอบเจ หินบางชนิดนั่นเองถ้าเกิดว่าโยดกดฟู่เราก็จะรู้เลยว่ามันเป็นหินอะไรอ่ะโอเคอธิบายอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าไซด์กันเลยเดี๋ยวที่เราจะวัดบริเวณฝั่งนี้นะแล้วก็จะเก็บตัวอย่างบริเวณตรงนู้นนั่นเองเราก็วัดการวางตัวของชั้นหินเพราะว่าในปกติเนี่ยตอนแรกเนี่ยหินมันอาจจะเกิดมาเป็นชั้นเป็นแบนแบบนี้เมื่อเวลาผ่านไปมีแรงมากระทำหินมันอาจจะเกิดการโค้งงอในลักษณะนี้หรืออาจจะเกิดการโค้งงอในลักษณะนี้ก็ได้โครงสร้างที่เป็นเขาเรียกว่าปะทุนอย่างนี้เนาะเมั็งอกบขน ดังนั้นนักธรณีวิทยาที่ทํางานด้านเกี่ยวกับปิโตรเลียมเนี่ยเขามากักจะสนใจโครงสร้างนี้เป็นพิเศษการที่เราจะรู้ว่าโครงสร้างนี้มันอยู่ยังไงอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเริ่มจากการวัดการวางตัวแบบนี้ก่อนเราจะใช้เข็มทิศนะครับในการวัดทิศทางการวางตัวของชั้นหินนะครับเป็นกระดานนะครับทําให้เราสามารถวางเข็มทิศได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ครับลองสังเกตดูนะลักษณะหินจริงๆเนี่ยผิวก็ขรุขระมากเลยเราไม่สามารถที่จะวางเข็มทิศได้ก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวแทนเพื่อที่จะทําให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการวัดตอนแรกเราต้องเลี้ยงลูกน้ําตรงนี้นะครับให้ไม่อยู่ตรงกลางพอเราได้ที่แลเราก็ต้องปรับให้ช่วงสีมันตรงกันครับเสร็จแล้วก็เราก็จะอ่านค่าออกมาได้เลยประมาณ3 2มรนี่เนาะก็จะจดค่าเหล่านี้ครับเราก็ต้องจดแล้วก็ระบุกิกัดที่เราได้ค่าเหล่านี้มาด้วยซึ่งค่าพวกนี้ก็จะถูกนําไปใช้ในการทําแผนที่ในลําดับต่อไปนะครับเวลาที่เราจะเลือกตัวอย่างหินเนี่ยเราต้องเลือกก้อนที่มัน ดูท่าที่ว่ามันจะทุบง่ายที่สุดนะครับและอย่างหนึ่งคือขนาดของก้อนหินที่เราจะเก็บไปเราจะเก็บให้มันขนาดเท่าประมาณกำมือของของน้องๆน,นะครับประมาณนั้นเราจะต้องนำตัวอย่างหินนะี้ไปทาเป็นเห็นหินบางเนาะเป็นสไลด์เพื่อที่จะนําไปดูต่อไปถ้าเกิดว่าเก็บเล็กไปเนี่ยถ้าเราตัดพลาดมันก็เสียเวลาต้องมาเก็บใหม่แต่ถ้าเก็บมาใหญ่ไปมันก็เหนื่อยเราอีกใช่นี่ก็ได้ตัวอย่างหินที่ทุบมาเมื่อกี้นี้แล้วเนาะนลองดูให้ดีนะครับลักษณะ ม,มันจะมีฟองฟูถ้าหยดแล้วมีฟองฟูเนี่ยก็คือหินปูนั่นเองซึ่งตอนนี้เราได้หนึ่งคำตอบแล้วก็คือมันคือหินปูนนะหลังจากที่ได้ตัวอย่างเห็นแล้วปึ๊บเราก็ต้องเก็บตัวอย่างหินเนี่ยใส่ในถุงตัวอย่างแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วสิ่งที่สําคัญก็คือเราต้องทําการจดเเบลด้วยว่าบอกพิกัดครับว่าเราเก็บมาจากที่ไหนแล้วก็รันรหัสในพื้นที่ด้วยครับ ใช่เพราะว่าในการออกภาคสนามเนี่ยเราไม่ได้มาออกกันแค่วันสองวันเนาะบางทีเนี่ยออกยาวนานกันเป็นหนึ่งเดือนเลยเพราะฉะนั้นตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมากขึ้นไปด้วยตามระยะเวลาที่เราออกภาคสนามนั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับการยกตัวอย่างว่าในหนึ่งสถานีเนี่ยเราต้องทาอะไรบ้างซึ่งเนี่ยในการออกภาคสนามจริงเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่สถานที่เดียวที่เราต้องทําอย่างนี้นะครับอาจจะมีประมาณสัก7จ็ถึงแสถานที่เลยใน1วันที่เราต้องไปโดยปกติเนี่ยหลังจากที่เราออกภาคสนามเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนําข้อมูลที่ได้ของวันนี้ไปสรุปรวมกับเเพพืื่่่่ออนนๆใกลุะะทีจ ได้เช็คข้อมูลว่าอ่ะวันนี้เราได้ข้อมูลอะไรไปบ้างข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยครบถ้วนหรือว่าถูกต้องไหม,มเพราะว่าเราก็คงจะไม่อยากมาที่นี้ซ้ําเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะเนื่องจากมันยากลําบากมากๆ<ม>อันนี้ก็อาจจะได้ฟังเสียงว่าเริ่มหอบปแล้วเดินขึ้นเขามาเหนื่อยมากใกล้เที่ยงแล้วก็เดี๋ยวเราพักกินข้าวกันตรงนี้ดีกว่าเนาะอันนี้ก็เป็นเมนูวันนี้ของเรานะครับนี่เป็นผัดหมา่าม้าทำไมเราถึงต้องใส่ถุงมาครับพี่พีเพื่อที่จะให้ง,ง่ายในการพกพาเขาไปกินบนเขาครับเนาะถ้าใส่กล่องมาเนี่ยก็จะลําบากนะเพราะกระเป๋าอะไรเนจจะอา บุบี้ไปอาจจะไม่ได้กินข้าวในมือนั้นเลยก็ได้เนาะนี่เราก็เดินมาถึงลานธรณีแล้วครับเรียกว่าลงตัดหินนั่นเองนี่อยู่ทางด้านหลังนี่เลยลงตาหินเนี่ยจะเป็นที่ที่เราจะนําตัวอย่างหินเนี่ยมาผ่านเครื่องมือนันนี้ก็เป็นรูปแบบการแต่งตัวที่ถูกต้องนะครับหนึ่งก็คือใส่เยี <h <h ่ยมปั๊โอ้โหใส่เยี่ยมนะครับสําหรับเตรียมตัวในการตัดหินนะครับ เราจะเอาสไลด์มาแปะตรงนี้เพื่อที่จะนําสไลด์นครับไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งเลยก็คือเครื่องฝานบางนะครับก็จะได้สไลด์ในลักษณะแบบนี้นี่เองเพื่อจะเตรียมนําไปส่องในเัาถัดไปนะครับก็คือห้องแลบที่เราจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษคือ petrology lab นะครับหรือว่าห้องดูแผ่นดินบางหรือว่าศิลาวัณนานั่นเอง ก่อนจะเข้าไปก็ต้องมาเรียนรู้กฎระเบียบการใช้ห้องนี้ก่อนนะครับอย่างแรกเลยเราจะไม่นําพวกน้ําแล้วก็เครื่องดื่มเข้าไปในห้องนะครับอย่างที่2คือแต่งกายมิชิดครับอาจจะมีสารเคมีบางอย่างในห้องนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุหกหรือว่าปนเปื้อนใส่ร่างกายเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายได้เพื่อจะป้องกันเหตุการณ์เหล่านั้นไว้โดยคเครื่องมือี่เราใช้นะครับหลักๆเลยจะเป็นกล้องตัวนี้ครับซึ่งกล้องเตือน์าัของเราเนี่ยมันเป็นกล้องคอมเปาไรท์นะครับซึ่งมันจะมีแสงเป็นแสงโพลาไรต์ไอตัวแสงโพลาไรต์ ตัวเม็ดแรกเนี่ยมันก็จะทำให้เม็ดแรกเกิดสีสันที่แตกต่างกันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเด่นของกล้องตัวนี้ที่ใช้นะครับแต่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสีโดดเด่นเป็นแบบของเขาเองถ้าเราเจอลักษณะสีนั้นๆเราก็จะรู้เลยว่าแร่นั้นคือแร่อะไรจากตัวอย่างที่เก็บให้ดูเป็นหินปูนตัวเมืไว้มาเนาะซึ่งหินปูนเนี่ยมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่พบเจอฟอสซิลในหินปูน อันนี้ก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเขาเรียกว่าฟอสซิลินิตหรือภาษาไทยคือคดข้าศาสตรนะครับตัวที่เราเจอเป็นตัวที่ใช้บอกอายุได้นะครับซึ่งไอตัวที่ใช้บอกอายุได้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอินเด็กฟอสซิลนะครับถ้าเราเจอฟอสซิลตัวนี้ที่ไหนสามารถบง่งบอกอายุของหินได้อย่างชัดเจนเลยหลังจากที่เราได้ข้อมูลแผ่นหินบางจากส่วนนี้ไปแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลชั้นหินที่เราวัดกันมาเราก็จะนาข้อมูลทุกอย่างนะครับลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อที่จะ ประมวลผลข้อมูลทั้งหมดนะครับออกมาเป็นเล่มรายงานเพื่อที่จะนําไปทําแผนที่ธรณีพิทยานั่นเองครับส่วนประกอบก็คืออย่างแรกเลยคือรหัสพิกัดมีชื่อหินที่เราจะแนกโดยละเอียดมีช่วงอ,อายุของมันแล้วก็มีรูปแบบของมันคือในการเรียนสาขาธรณีวิทยาเนี่ยเราไม่ได้เรียนเพื่อไปเป็นนักกเจอะนะครับคือนําข้อมูลส่วนต่างๆนะครับมาคอยจัดเตรียมให้วิศวกรน,นะครับนำข้อมูลไปใช้เพื่อที่จะหาแหล่งแร่หรือว่าน้ํามันต่างๆนั่นเองนะครับผูพ้พี่ก็จะโชว์ให้ดูนะว่าไอ้แผนที่สุดท้ายที่ได้เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง นี่เป็นแผนที่ของกรมทรัพยากรธรณีวิทยาเนาะที่เขาทําแผนที่ไว้ซึ่งนักศึกษาธรณีทุกคนเนี่ยที่ผ่านการเรียนการสอนมาเนี่ยจะต้องผ่านการทําแผนที่แบบนี้ทุกคนที่ต้องออกภาคสนามฝึกทําแผนที่นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการฝึกเหมือนกันที่จะทําให้เรานำข้อมูลต่างๆที่ได้จากการออกภาคสนามนะครับมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วก็จะต้องตีความข้อมูลที่ได้ที่เป็นแผนที่นะครับออกมาว่าโครงสร้างมีลักษณะเป็นเช่นไรเพื่อให้ทีมอื่นๆนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้นั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับกับ1วันกับรุ่นพีาา่สาขาโทรินิสตซ์ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่กลับมาจากภาคสนามเนี่ยก็จะเหนื่อยล้ากันทุกคนเลยส่วนมากก็จะพักผ่อนนอนอยู่ที่ห้องครับแต่ถ้าวันไหนไปออกภาคสนามแล้วไม่ได้เหนื่อยมากนะครับเราก็จะออกไปแฮงเ้ากันก็อาจจะเป็นหอของเพื่อนเพื่อนที่หอนอกครับพวกหอในนี่เราเสียงดังไม่ได้เนาะก็จะเป็นหอเพื่อนเพื่อน,อนแต่ถ้าเราขยันมากกว่านั้นเนี่ยก็บางทีก็จะขับรถเข้าไป ในตัวเมืองกาญจนบ,บุรีนะครับเพื่อไปหาอะไรกินกันอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบของวิทยาเขตกาญจนบ,บุรีคือวิทยาเขตนะครับลอ้ลอมรอบไปด้วยที่เที่ยวเนี่ยมากมายเลยจะเป็นน้ําตกสาโย,ยกน้อยน้ําตกเอราวาัณหรือว่าเขื่อนศรีนครินนะครับถ้าว่างๆแล้วหลังจากที่ออกจากสนามแล้วมันชนเสาผิดพอดีก็อาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่เที่ยนได้นะครับเป็นการพักผ่อนที่ดีเลยทีเดียวสำหรับน้องๆที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาขาธรณีวิทยานะครับ น้องมัธยมเนี่ยสามารถที่จะสมัครค่ายโอลิมปิกที่เป็นวิชาเกี่ยวกับโลกดาราศาสตร์ได้นะครับซึ่งมหาวิทยาลัยมัธยมโวิทยาเขตการบุรีของเราเองก็เป็นศูนย์โอลิมปิกเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็มารับรู้บรรยากาศแบบนักโตนีพิยาได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจสหันี้้วยเฉพาะนะครับสามารถเข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับขอฝากช่องทางวีมัธยมไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วออกภาคสนามมาทั้งวันเลยก็ไปเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นแบบแสงพไลท์ก่อนเราจะได้เห็นลนักษณะที่ชัดเจนของมัน้องจะเห็นลนักษณะที่มันเป็นเหมือนสีระยิบระยับสวยๆหน่อยมีหลากหลายสีหน่อยยิ่งหมุนก็จะยิ่งเปลี่ยนสีสวยเลย<ช>ถ้าเราเจอลักษณะนี้เราก็จะบอกได้ทันทีเลยว่าอันนี้คือหินปูนนั่นเอง